สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูแหม่มมีแมลงอะไรให้ทุกคนดูก็ไม่รู้ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นกิ่งไม้ค่ะทุกคนดู แมงอีหยังคือบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นทำไมสีมันเป็นแบบนี้ล่ะทุกคนดูมันสามารถไปได้เลยนี่มันคืออีหยังมันคือแมงหยังค่ะทุกคนหนูแหม่มบ่เคยเห็นเลยเนี่ยมันคืออะไรทุกคนดูดิล่ะมันดิ้นได้นะเนี่ยทุกคนดูหันซ้ายหันขวาหันขวาหันซ้ายอยู่ทุกคนเจ้านมสดก็อยากรู้อยากเห็นด้วยเหมือนกันโอ้อยากรู้อยากเห็นแนวเนี่ยมันไตแหมมันไตได้ไหมทุกคนโอ้นมสดนมสดแล้ววะนมสดไม่เอาลูกไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา <laughs> ดูทุกคนดูเนี่ยมันคือแมงหยังอ่ะคือบ่เคยเห็นเลยมันเป็นคล้ายๆแมงมาค่ะทุกคนมันเป็นคล้ายๆแมงมาแหมนะตอนแรกก็นึกว่าแตะกิ่งไม้หนูแหม่มจะเอาอันถังมาตักน้ำแหมก็นึกว่าแตะกิ่งไม้จะเอาไปสิเอามือหยิบออกอ้าวแล้วมันเหมือนมันนิ่มๆมันเหมือนแบบเหมือนมันมีชีวิตน่ะเนาะเนี่ยค่ะทุกคนดูดีๆดูดีๆโอ้ยแมงหยังวะทำไมมันมาอยู่กับเราได้เนี่ยคือว่ามันดิ้นเนี่ยมันสามารถเกาะปีนป่ายไปนู่นนี่นั่นได้เลยแม่ตอนแรกหนูแหม่มนึกว่าแต่กิ่งไม้เลยทุกคนดูแมงหยังใครรู้บ้างช่วยบอกทีดูดูอุ้ยอุ้ยมันพับมือมันได้ด้วยนะทุกคนมันพับมือมันได้ด้วยนะข้างหน้านี่นะมันสามารถพับได้นะทุกคนน่ะดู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 อุ้ยเธอเป็นอะไรเธอมาจากไหนช่วยบอกทีเธอมาจากมนุษย์ต่างดาวหรือมาดาวต่างนุษย์ <laughs> เอ้ยใครรู้บ้างอ่ะช่วยบอกหน่อยสิมันคือแมงอีหยังเนี่ยทำไมสีมันเป็นเหมือนไม้จังเลยเหมือนไม้หักไม้อันเหมือนสีมันอะเหมือนไม้ที่แบบว่าตายแล้วเนาะสีมันน่ะแหมดูดูมีปีกบินได้ด้วยนะทุกคนดูอุ้ยอย่ามาจับมือข่อยเด้ออย่ามาจับมือข่อยเด้อข่อยย้านมันหูกัดบ่ละเนี่ยโอ้มันหูกัดบ่ละเนี่ยดูดูอุ้ยทั้งอยากรู้ทั้งอยากเห็นทั้งตื่นเต้นทั้งน่ากลัว <laughs> เฮ้ยมันก็ดูทุกคนดูเฮ้ยเนี่ยไม่เคยเจอเลยเห็นไหมมันพับมือมันแหมทุกคนดูมันพับมือมันเนี่ยเห็นไหมตอนแรกก็นึกว่าแต่มันอันนึกว่าแต่มันแบบอันนั้นเขาเรียกอะไรอะพิกงพิการเนาะที่ไหนได้มันพับขอมือมันเข้ามาแบบนี้แหมเออเนาะอุ๊ยมันชื่ออะไรอ่ะมันมาจากไหนอ่ะทำไมเราไม่เคยเจอกันเลยมันคือแมงอีหยังเนี่ยทุกคนดูใครรู้ช่วยบอกทีนะสีก็เหมือนเปลือกไม้ค่ะทุกคนมีปีกอ่อนๆไม่กล้าจับค่ะทุกคนกลัว เนี่ย มันหันหน้าหาเราด้วยนะทุกคนดูมันหันหน้ามาเนี่ยเมาเด้อ นั่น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 โอ้ยขู่ถังข่อย ก็สิเอาไปปล่อยในป่าหรือไส ข่อยสิเอาไปปล่อยใส่กกไม้ให้มันแบบว่า อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องโดน ไก่หรือแมวของหนูแหม่มเอาไปกิน <laughs> ไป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 มันจะไปให้บ่ได้ทุกคนดูดูนมสดกับอันนมสดกับอัน นมสดก็อยากสิจับเลยเนี่ยเอาไปฝั่งนู้นแต่ลูกไปหันไปฝั่งนู้นแต่ลูก หันไปหันไปไปหากกไม้พุ่นอ่ะโอ้ยเพิ่นก็บ่อยากไปแหม เพิ่นก็อยากอยู่ในคุแหม เออไปเออไป เออไปขึ้นไป ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอยู่ในตรงนี้แล้วก็ถึงคราวนั้นก็บินไปเด้อลูกเด้อ อย่าให้คนจับไปเด้ออย่าให้อิหยังเอาไปเด้อขอให้ปลอดภัยเด้อ ไปเนี่ยเป็นแมงที่ค่อนข้างที่จะว่า หายากอยู่พอสมควรเด้ หายากอยู่พอสมควรเพราะว่า มันไม่เคยเจอแบบนี้เลยทุกคนดู ดู ไปแล้วไปแล้ว แมวข่อยก็อยากมีส่วนร่วมค่ะทุกคน ดู เดี๋ยวมันไปเกาะหั่นล่ะค่ะทุกคนเดี๋ยวให้ดูว่านี่ เดี๋ยวมันไปเกาะนี่ล่ะ ดู เนี่ยหนูแหม่มจะเอามันขึ้นมาไว้ในกกไม้นี่เพื่อที่จะให้มันไปตามธรรมชาติมันออกแม่แพร่ลูกไปเด้อ มันคือแมงอีหยังหนูก็บ่รู้คือกันเด้อผู้ใดรู้ก็ ซอยบอกแหน่คอมเมนต์มาบอกแหน่ หนูแหม่มจะตั้งชื่อมันว่าแมงไม้ก็แล้วกัน แมงกิ่งไม้ก็แล้วกันนะ เนี่ยค่ะทุกคน แมลงที่แบบว่าหายากมาก บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเคยเห็นแต่แมงม่าสีเขียวแต่ตัวนี้เป็นแมงม่าหรือแมงไม้หรือแมงหยัง ไม่รู้ <laughs> ไปไปไปเด้อลูกไปหา อันอยู่นำ ธรรมชาติที่แบบว่าอุดมสมบูรณ์ถ้าคิดว่าอยู่นี่แล้วมีความสุขก็อยู่ไปแต่ว่าขอให้ปลอดภัยก็แล้วกันเด้อเอามาบอกมาเบิ่งพามาเบิ่งค่ะทุกคน สัตว์ มีปีกที่ ค่อนข้างที่จะหายาก อยู่พอสมควร นี่ เอา แมวข่อยกับพ้องแมวข่อยทุกคนเอ้ย แมวข่อย <laughs> แมวข่อยกับแม่เงินเกินอ่ะคุณอ่ะไม่ขึ้นไปนะลูกนะไม่ขึ้นไปนะนมสดนะไม่เอาเขานะเขายังอยู่ดีอยู่ เธอต้องอยู่อย่างมีความสุข มีเพื่อนเยอะๆหลายๆคนมาอยู่รวมกันที่บ้านเราสิ่งที่ไม่อยากให้มีก็คือ snake <laughs> ห้ามเข้ามาห้ามเอา snake เข้ามาเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจหรือไม่ <laughs> อันนี้เป็น
สัตว์เลี้ยงที่รักมากๆ ส่วนตัวนั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบว่า ไม่รู้หลงป่ามาจากไหน ขอให้ปลอดภัย ก็แล้วกันนะ ขอให้เธอปลอดภัย ไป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  ไปหาออกแม่แพร่ลูกแล้วก็ไปอย่างมีความสุขและปลอดภัย เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้กะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ